เพียงเดียว พี่น้องเอ๋ยสองตายายดีใจหล่นได้ลูกตั้งสี่คนเถื่อเลี้ยวบ่ได้เมื่อย หายามาซอยให้แม่ยายได้ดื่มกิน หายานี่น้ำนมให้สี่บาทได้กินอยู่ เวลานี้พี่น้องเอ๋ยนันทสังขารขามฤดูกายขามลวง นั่นเขาเลิกเราเลือดตั้งกระทายมา กล่าวถึงเท่าหนูนาทั้งสี่กุมาร เจริญไว้พอสมควรใหญ่เจริญแล้วตอนนี้ ส่วนบทบาทกุมารทั้งสี่คำขึ้นนี้มอบหมายหน้าที่ให้กับ ศิลปินนามเพชรพระเอกในดวงใจ ไดมอนด์ฤทธิไกร พระเอกมานะชัยเพชรบานแพง พระเอกขวัญใจเพชรบานแพง
มวนมวนต่อกับน้องมะนาวกันละกันครับพี่น้องลูกปอดใส่กันด้วยครับเด้อ ฝนตกลงมาปอยปอยเดือสามคอยย้อยคำดอกบัว ก็ทอดผู้สาวเคยควงไปอยู่เมืองหลวงตั้งแต่ปลายปีก่อน เคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันฝนโปรยปีนั้นอยู่ที่หัวหน้ารอ ดอกกระเจียวเขียวแดงอ่อนสอนเอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ เอาดอกอ่อนๆมาลวกกินกับ โอน หนีไปหม่นเป็นแม่กินนุไปใส่เหลียวน้ออุ่นหนีไปหม่นเป็นแม่กินนุไปใส่หลาน้ออุ่นหรือแม่คนไม่ผลส่งโยมีสู่ผู้รวยยังบ่ซอยบ่ยอมหอยมาหรือหมอหน้าบ่เดียวคือเกี่ยวดอกกระเจียวเลี้ยวหาเจ้าสีแดงสีขาวเอ้ยเจ้ามาเกี่ยวยังบ่เดียวคือเจียวก็ยิ้มคอยเจ้าอยู่หน้า ถิ่นดินแดนข้าวเหนียวไม่ดอกกระเจียวเลี้ยวขึ้นบ้านเฮาลืมละบอกว่าหน้าผาเคยพัดเสาดอกกระเจียวสีขาวเจ้าเคยฝากอายยามแม่ ไปท่าแป้งก็แต่งทรงผมเลยประกบมาซองไปท่าแป้งก็แต่งทรงผมเลยประกบมาซองเขาทำน้องได้ลองให้เร็วลืมโซ่เขาดังเอาจะตั้งตีต่อรอให้ยามเดินกายแห่หน้าได้เคยเบาคอยหาเจ้าเห็นเงาจากน้อยคือคือบอกก็ไรเนี่ยเงาเยอะอยู่รอ ทางเห็นนางแล้วลืมทางที่เคยเที่ยวก็ไม่รอกระเที่ยวลืมน้องนาเราแล้วเรือไรคนตกกินย้อยน้ำตาไอ้คอยเล่นไหลอยากหัวเจ้าอยู่จังได จดหมายบ่มาหา ไปเวอยู่ใส่นอนอไปเวอยู่ใส่นอนอไอ้ยังก้องกะเจ้าคือเอาบ่ดอกกะเจ้าได้เลี้ยวรับเจ้าลำเศร้าโยกเลี้ยวเห็นดอกกระเจียวเลี้ยวคนเปลี่ยนผู้ มานี้ตกตรูอยู่ใจ น้องเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
คำชยางกูลสวัสดีพี่น้องครับ เอามาเบิ่งน้ำกันสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ แค่สายตามองข้าดองบ่ตกดอกอาอย่าไอ้มองมาเจ้าอย่าคิดได้ในใจไอ้หูอยู่ดอกว่าบุญบ่ฮอดซ้ำไว้คอยห้ามหัวใจแต่บ่อยากห้ามสายตาแต่ทอดผ้าป่าบนวาสนาไทยต่ำเอาหน้างามงามให้แนบจักบาทเลยนะให้คนแหล่ๆคือไอ้ได้เห็นเต็มตาบ่มีกำลังวังชาเหตุงานทำเงิน รู้ตนใส่ตาพอ ไม่เห็นก็ซอยยังอยากพอหน้าเพิ่น รู้ตนใส่ตาเจ้าของยังได้จอบซองแล้วเห็นน้องทำเมือ เบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเออสำนีก็เมื่อกันบ่น้องคนแค่สายตามองข้าดองบ่ตกดอกอาแต่ความโซภามาให้เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้ายำเหล่ายำแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตน สายตา
ปาด ล่มบักอย่างไง สาวเสียสายเดียวสีดำ ชะชะ ปาด
รู้ตนใส่ตาพอ ไม่เห็นก็ซอยยังอยากพอหน้าเพิ่น รู้ตนใส่ตาเจ้าของยังได้จบซองแล้วเห็นน้องทำเหมือนเบิ่งแต่ตาปากไอ้บอกลาเออสำนีก็เหมือนกันบ่น้องคนแค่สายตามองมาน้องบ่ตกดอกลาแค่ความโซภามาให้เป็นยาแก้จนขอความสวยเจ้ายำหล่อยำแรงสักคนบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตาบ่ห่วงใยคนก็ให้รู้ตนสายตา ขอบคุณครับ
อ่า ว้าวว้าว ว้าวว้าว
แล้วก้าวถึงว่าบ่าวเท่าลูกพญานกทั้งสี่ ได้เติบใหญ่น้ำสองสี ตายายเพิ่นกอมเลี้ยงบุญคุณลุนสิบ่ลืม
ลูกทั้งสี่แสนปลาบปลื้มเห็นยายแม่มีความสุขโอ้ ทุกวันคืนอีพ่อตาเว้าเรื่องนี้ไว้สอนเธอเอา
ละตื่นขึ้นมายามเช้าทั้งสีเอาสิฟ้าวฟังเพื่อนเอิ้นว่ารวมพลัง
ซอยพ่อแม่ทั้งสองคือ ละคอยหดน้ำต้นไม้สุแลงเศร้า แม่นซอยกัน โอ้ยไอเด้นอ โอ้ยลันนา
อ๋ออม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยสี่คนเฮาพี่น้องได้มาอยู่น้ำตายาย
นักไป
มีสื่อเสียงเรียงน้ำพ่อแม่เฮาเพิ่นขานเอิญ
แม่นละอาย
เพิ่นนำสื่อเพิ่นขานให้สี่คนเฮากับพ่อใจย่ำเว้าเพิ่นเอิ้นซื้อ
เศรษฐราช
ปิตรา
สุวรรณราช
เพชรราช
นี่ก็คือน้ำขานเอิญพี่น้องเฮานี่ทั้งสี่คน
แม่นละอาย
สี่คนเฮาพ่อแม่ได้เลี้ยงมาผ้าใหญ่อยู่แต่น้ำไห้น้ำสวน
เออ
แต่ละมื้อพ่อเฮาก็ซอยพ่อแม่รดน้ำดอกไม้อยู่บ่ได้
แม่น
ปาโท
ขาดเด้
ละอาย
แนะนำแต่เจ้าของแต่ชื่อไหม
เออแล้วเจ้าซื้อหยังล่ะ
เอา
โอ้ป้า ฉากว่าหันยังเป็นโตน้อยๆเป็นตุ๊กตาอยู่
อืม
ออกไม่ฉากนี่เป็นผู้บ่าวแล้ว
เอาอีพออีแม่เลี้ยงดี
แม่นตัว
โอ้
เนาะแม่นละล่ะ
พอลุงนั่งอยู่นี่พ่อพ่อไปเผาแล้วตี
พ่อลุง
พ่อลุงทางไหนล่ะ
เอานี่แหละพ่อลุง
เอา
พ่อลุงขึ้นหนาหวาน
เอา บันตนามึงเห็นบ่ว่าหันผู้สาว
เมื่อวานจังไหนเราไปรักเปียงอีเมียท่า
ผู้สาวผู้สาวใส่เสียเสียสีดำๆว่าหัน
เออไปทางไหน
โอ้โห
โอ้โหเลย
อุ้ยว่ามันบ่โม่ขังแล้ว
ได้หยังละมานี่